เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สล็อต เกม WildBandito นะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผม ซอยเบ็ดเซ็ตบอย <laughs> มาประเดิมกันที่สิบ auto เลยดีไหมไปนะคุณผู้ชม ว่ามาเอออุ้ยโอ้โหแล้ว scatter อยู่ไหน โอ้โหโอ้ไม่ ไม่แตกไม่ถึงนะคุณผู้ชมนะโอ้เสียดายเหลือเกินโอ้โหสวยมาก <coughs> เออสวยนะน่าแหละสวยนะเออให้มาได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมเป็นไง โอ้โหคุณผู้ชม นะประเดิมด้วย auto คือดีมากนะตอนนี้เออแตกไปนะ สวยว่ะนะ บอกเลยว่าจังหวะนี้อย่างหล่อนะคุณผู้ชม เออจบไปนะคุณผู้ชม combo รัวๆยับยับแล้วถ้าไม่เข้าฟรีตอนนี้จะเข้าฟรีตอนไหนฮะวัยรุ่นถามหน่อยดี มาโอ้โหเมื่อกี้ เสียดายไม่แตกนะอุตส่าห์มีหัวกะโหลกมารอสองตัวนะคุณผู้ชม แม่ไม่รู้ดูทันหรือเปล่า แต่แตกไปจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มายังไง combo ที่เราถามหา where are you man เออโอ้โห ไม่มีนะคุณผู้ชมอยู่ข้างบนน่ะ มานะคุณผู้ชม ยังไง โอ้โห มันไม่จ่ายแล้วไงตอนเนี้ยฮะมันวืดรัวๆว่ะ <laughs> อย่าวืดรัวๆเออแล้ววายมาแล้วยังไงเอช่องแรกก็ไม่มาอีกนะโหย เออสวยโอ้โหวายเรียงกันเป็นตับบอกเลยจังหวะนี้ โอ้โหอร่อย กุ้มกลิ่มกลมกล่อมนะมาคุณผู้ชมผมว่าจ่ายอยู่นะคุณผู้ชมได้อยู่แหละนะวันนี้กลับบ้านหลอมๆก็พันสองนะ <laughs> เออแล้วไงหน้าแหละแล้วไงต่อโอ้โหเคไม่มาช่องแรกว่ะนะเสียดายเสียใจ แต่ไม่แคร์บอกเลย <laughs> เฮ้ยเอาว่ะนะคุณผู้ชม combo จัดจัด แต่ combo ตัวเล็กเกินนะ มายังไงเออเจแล้วแต่โอ้โหคุณผู้ชม ไม่มี scatter อยู่ข้างบนเลยนะโอเค วายไม่แตกก็แล้วไปนะ เอาโห scatter ร่วงลงมาคุณผู้ชมแต่ว่าไม่มีตัวอื่นเลยนอกจากมันตัวเดียว แล้วมาทำไมโอ้โห ไปเออโอเคครับ เฮ้ยสิบไม่มาว่ะ สิบไม่มาอันที่สองแล้ว ยังไง โอ้เอออ้าว วายมันมาหรือมันไม่ออกคุณผู้ชมป่ะ ขอแบบสิบ auto แล้วกันนะไปเออสวยโอ้เปิดฉากได้สวยงามอ้าวโอ้โหเสียดายไม่ติดกันนะเอาอีกแล้วแล้ววายวืดอีกแล้วว่ะ <laughs> คุณผู้ชมโอ้โหน่าจะแตกต่อจนกว่า scatter จะลงลงมานะแต่ combo ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยเป็นไง โอ้โหไม่ได้อีกแล้วนะคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ย ขาดช่องสามอีกแล้ว โอ้โห เออยังไง คุณผู้ชมไม่รอดเหรอเนี่ยคลิปนี้จะไม่รอดอย่างนั้นเหรอ นะจะพลิกเกมอย่างนั้นเหรอ นะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมแล้วยังไงเอออุ้ยสวยเอาว่ะนะจังหวะนี้เอาว่ะโอ้โหมาดิก็มาดีครับนะจังหวะนี้โอ้โหก้อนโตไปดินะเกมไม่พลิกครับเกมไม่พลิกนะ มาคุณผู้ชมไปต่อนะคุณผู้ชมสามนาทีอยู่เลยโอ้ my god นะพันสองแหละนะไปให้ถึงไปรุ่น ไปถึงพันสองของคอมโบชุดใหญ่ๆไฟกระพริบ ว่าไง นะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ยอมเหรอเนี่ยโอ้โหไหลเฉยอะไรวะเนี่ย นะอย่าไหลอย่าไหล มาเออนั่นแหละยังไงต่อโอ้โหเอาว่ะโอ้โหให้ไม่ได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมโอ้เสียดายตัวแทงไม่มาคุณผู้ชมโอ้โหแล้ว กะโหลกไปไหนหมดเนี่ยฮะคุณผู้ชมกะโหลกไม่มาเสียดายเกิน ไป โอ้ถ้ากระโหลกกะโหลกร่วงลงมาแล้วคุณผู้ชมบอกเลยนะมีเฮบอกเลย เล่นอยู่ไหนไม่รู้สาคอมโบยับเยินขนาดนี้นะไม่มาสักอันคุณผู้ชม โอ้โหวืดเหรออย่าอย่าวืดดีโอ้โหกำลังดีเลย รอนะแป๊บหนึ่ง รอนะรอนะโอ้โหกำลังดีเลยอ่ะ วืดเฉยอะไรวะ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ สักสามทีแก้ซวยไปนะคุณผู้ชม มาอย่าวืดบ่อยนะ โอ้โหวืดไปแล้วห้าโอ้โหวืดเยอะนะเนี่ยเออ วืดเยอะเกินนะโอ้โหวืดไปเกือบสิบรอบอะนะคุณผู้ชม อะไรเนี่ย อ๋อเป็นไร เออ นะหยุดสักทีคุณผู้ชมเออมาแล้ว scatter ร่วงลงมาหนึ่งอันแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะ อันหนึ่งอยู่ไหนเอ้ยเข้าว่ะเอ้า อยู่ๆก็เข้าคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหคิดจะเข้าก็เข้าอ่ะมันเอาว่ะนะคุณผู้ชมขอแม่นๆเลยนะขอแบบยิงต่อเนื่องแบบฆ่าไม่ตายนะอมตะโอ้โหไม่มีอมตะอะไร <laughs> ยิงไม่โดนเลยยิงโดนไปขวดเดียวนะยิงโดนสองสามขวดได้ไหมนะ ยังไง ยังไงโอ้โหวืดโอ้ยิงวืดรัวๆคุณผู้ชมฝีมืออยู่ที่ไหนนะเออฝีมืออยู่ที่นี่บอกเลยนะ โอ้โหยิงโดนแค่นี้นะคุณผู้ชม ขอยิงแบบปังปังปังอ่ะแบบโชว์อ่ะอ้าปากค้างไปเลยนะเอาให้อึ้งไปเลยนะอะไรอ่ะ scatter มาเหรอไม่มาหรอกนะผมว่า เออแต่ J แตกว่ะนะเออแต่ A แตกอยู่แล้วยังไงต่อโอ้โหสิบมันได้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้เอาว่ะนะแตกไปดินะแล้วไงต่อโอ้โห เสียดายนะ scatter ไม่ร่วงมาสักอันคุณผู้ชม <laughs> คูณสิบไปแล้วครับจังหวะนี้นะคุณผู้ชมอีกสี่รอบหรรษาว่ะขอเพลินๆนะ ขอเพลินๆหน้าแหละคิวแล้วยังไงต่อนะ โอ้โหได้อยู่ว่ะนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โหนะ คูณไปแล้วคูณสิบแล้วนะขอเพลินๆ ขอเพลินๆนะเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ยังไงครั้งสุดท้ายเออนะคุณผู้ชมหล่อมๆว่ะเออโอเคช่องแรกมาปะล่ะโอ้โหไม่มาเหรอคุณผู้ชมนะ โอ้โหจบไปดินะคุณผู้ชมบอกแล้วนะวันนี้กลับบ้านพันสองหลอมๆนะคุณผู้ชม <laughs> แม่นปะล่ะนะคุณผู้ชมวันนี้กำไรสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดว่ะเกือบห้าร้อยเอาอยู่นะคุณผู้ชมได้นะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะฝากกลุ่มโบนัสไทม์เอาไว้ด้วย add ไลน์มาเจอกันใหม่ bye.